สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอลกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาดูการทำสีจากผักดอกและดอกไม้กันค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้คุณครูทำสีจากอะไรกันบ้างค่ะ มาดูเลยนะคะ อันนี้สีส้มค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ คุณครูทำมาจากอะไรคะ ใครทราบบ้าง เห็นไหมคะนี่คืออะไรคะ แครอทค่ะ คุณครูทำสีส้มจากแครอท คุณครูนำแครอทไปปั่นนะคะเด็กๆ แล้วคั้นน้ำออกมานะคะ ก็จะได้สีส้มสวยแบบนี้เลยค่ะ สีต่อไปนะคะ สีอะไรคะ ใช่ค่ะ สีม่วง สีม่วงวันนี้คุณครูทำมาจาก อะไรคะ อ่าคุณครูทำมาจากมันม่วงนะคะ คุณครูก็หั่นมันม่วงแล้วก็นำไปปั่นค่ะ และกรองนะคะ ก็จะออกมาได้เป็นสีม่วงสวยๆแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ สีอะไรคะ สีเขียว อ่า เด็กๆทราบไหมคะว่านี่คือใบอะไรคะ ใบเตยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะเด็กๆ คุณครูก็นำไปปั่นนะคะ ดูสิคะ ออกมาเป็นสีเขียวสวยแบบนี้ค่ะ และสีต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ สวยไหมคะ คุณครูทำมาจากอะไรคะเด็กๆ อ่า คุณครูทำมาจากดอกเฟื่องฟ้านั่นเองค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูนะคะ คุณครูนำไปปั่น ก็จะได้สีชมพูสวยสดเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีจากผักผลไม้ก็สวยได้ค่ะ และเราก็ยังสามารถนำไปทำอาหารรับประทานได้ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ว่าคุณครูจะนำสีจากผักผลไม้ไปทำอะไรกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ มาดูกันต่อเลยค่ะเด็กๆ และเมื่อคุณครูได้คั้นน้ำผักและดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้สีอะไรกันไปบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมคะ มีสีส้มจากแครอท สีม่วงจากมันม่วง สีเขียวจากใบเตย และสีอะไรคะ สีชมพูจากดอกเฟื่องฟ้าใช่ไหมคะ และวันนี้คุณครูจะนำสีเหล่านั้นมาทำเป็นสีของขนมกันค่ะ และวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำขนมบัวลอยหลากสีกันค่ะเด็กๆ โดยใช้สีจากน้ำที่เราคั้นไปไว้เมื่อสักครู่นี้เองค่ะ มาเตรียมกันเลยค่ะเด็กๆ คุณครูก็ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะเด็กๆ และคุณครูก็จะจะจะนำน้ำที่เราคั้นเป็นสีมาผสมแล้วก็นวดแป้งค่ะ มาทำกันเลยค่ะ คุณครูก็จะทำแป้งให้เป็นสีส้มนะคะ คุณครูก็ใช้น้ำแครอทที่เราคั้นไว้นะคะ ใส่ลงไปในแป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานวดแป้งกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนวดแป้งกันค่ะเด็กๆ ดูนะคะ แล้วคุณครูก็จะได้แป้งสีส้มอ่อนๆแบบนี้นะคะเด็กๆ เรามาทำสีต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ คุณครูจะทำสีม่วงนะคะ ซึ่งทำมาจากอะไรคะเด็กๆ มันม่วงนั่นเองค่ะ เราก็นำสีที่เราได้คั้นไว้นะคะ ใส่ลงไปในแป้งเลยค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะเด็กๆ เมื่อนวดได้แล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีม่วงอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาเตรียมสีต่อไปกันเลยค่ะ คุณครูจะทำสีเขียวนะคะ สีเขียวจากอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่ค่ะ จากใบเตยนั่นเองนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ คุณครูก็นำสีเขียวใส่ลงไปในแป้งนะคะ และเดี๋ยวเรามานวดกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้สีเขียวจากใบเตยแล้วนะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ค่ะ สีต่อไปนะคะ เราจะมาทำสีชมพูค่ะ สีชมพูจากอะไรคะ เด็กๆจำได้กันไหมคะ ดอกอะไรคะ ดอกเฟื่องฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ มาทำกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ สีชมพูจากดอกเฟื่องฟ้าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้ทั้งหมดสี่สีใช่ไหมคะเด็กๆ ได้สีจากอะไรกันบ้างคะ สีส้มจากแครอท สีม่วงจากมันม่วง สีเขียวจากใบเตย สีชมพูจากดอกเฟื่องฟ้าค่ะ และเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆ เป็นขนมบัวลอยกันค่ะเด็กๆ มาปั้นกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูปั้นเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มีหลากสีค่ะ สวยด้วยค่ะ คุณครูตั้งน้ำกะทิไว้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปใส่หม้อกันเลยค่ะเด็กๆ น้ำกะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาบัวลอยที่ปั้นไว้ใส่หม้อลงไปเลยค่ะ แล้วรอจนกว่าจะสุกนะคะ ดูสิคะ สีสวยมากเลยค่ะ มีหลากสีด้วยค่ะเด็กๆ เรียบร้อยค่ะ บัวลอยหลากสีนะคะ เห็นไหมคะ สีที่ได้จากผักหรือว่าดอกไม้ ก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ค่ะ สีสวย หอม และอร่อยด้วยค่ะเด็กๆ